หลวงปู่ยีผู้ยอดยิ่งทางฌานสมาบัติ ย้อนอดีตเมื่อครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ภิกษุสงฆ์ผู้สำเร็จฌานสมาบัติชั้นสูง มีชื่อเสียงเลื่องลือในความเป็นพระผู้ทรงฤทธิ์อภิญญา สามารถแสดงอภินิหารได้เป็นมหัศจรรย์ ขณะที่ท่านมีอายุถึง120 ปี คือหลวงปู่ยีปัญญาภาโรแห่งวัดดงตาก้อนทอง หรือวัดอภัยสุพรรณภูมิตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่ม ซึ่งอยู่บริเวณรอยต่อของพิจิตรและพิษณุโลก สมัยนั้นถ้าเอ่ยชื่อของท่านคนไทยจะรู้จักดี จิตตาภินิหารของหลวงปู่ยีปัญญาภาโร สามารถแสดงฤทธิ์ได้มากมายหลากหลายรูปแบบ มองเห็นได้เด่นชัดเป็นรูปธรรม สัมผัสจับต้องได้ เก็บไว้กับตัวก็ไม่สูญหาย หรืออันตรธานไปเฉยๆอาทิเช่นเสกดินให้เป็นทองคำดินจะเปลี่ยนปรมาณูเป็นทองคำบริสุทธิ์ทุกอนูเนื้อ นำไปให้ช่างทองหลอมละลาย เพื่อขึ้นรูปเป็นสายสร้อยคอแหวนเครื่องประดับต่างๆได้จริงๆยุคสมัยที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดดงตาก้อนทอง เป็นยุครุ่งเรืองของพระเก๊ สามารถเผยแพร่อสัจธรรมได้อย่างกว้างขวางทุกวงการ ด้วยพระเก๊มีสมองคอมพิวเตอร์ จดจำคำสอนในพระธรรมคัมภีร์ได้แม่นยำ และมีศิลปะการพูดเข้าขั้นดี นำพุทโธวาทไปเทศโปรดญาติโยมได้อย่างละเอียดไม่บกพร่อง พุทโธวาทหรือคำสอนสั่งของพระพุทธองค์ เป็นตัวแทนของความสัตย์จริง ใครนำไปเทศย่อมมีผู้คนเชื่อถือ ปวงชนจึงเลื่อมใสสาวกมารประดุจจอมปราชญ์ในพระศาสนา แต่พระเก๊มีโมหะ คือความหลงผิดครอบงำจิตใจ โดยมีแนวความคิดว่า คนเราเกิดหนเดียวตายก็หนเดียว ตายแล้วก็สูญสลายไม่มีการไปเกิดใหม่ที่ไหนอีก เทวภูมิและนรกภูมิที่มีในพระไตรปิฎก เป็นเพียงการอุปมาอุปไมยเท่านั้น ที่จริงสวรรค์และนรกอยู่ในอกของคนเรานี่แหละ เรียกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ พูดง่ายๆว่าภพภูมิต่างๆเท่าที่มีในพระธรรมคัมภีร์นั้นสมมติขึ้นทั้งสิ้น แนวความคิดของพระเก๊ ได้รับการบรรจุในหลักสูตรวิชาศีลธรรม เผยแพร่ในหมู่เยาวชน โดยกระทรวงศึกษา อันเป็นกระทรวงต้นแบบของวิทยาการ ที่คนทั้งชาติยอมรับนับถือ ฉะนั้นเยาวชนของชาติรวมถึงผู้ปกครอง เลยพลอยรับเอาความรู้ผิดๆมาบรรจุในสมอง ขนาดนักเขียนนวนิยายแนวบู๊ล้างผลาญ จึงนำเอาแนวคิดนี้ไปใช้ เช่น ขณะที่พระเอกตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมผู้ร้าย ดูไปแล้วคงเอาชีวิตไม่รอดแน่ จึงใช้กุศโลบายปลุกใจเพื่อนๆว่า เฮ้ย1 ต่อ 7เรื่องขี้ผง คนเราเกิดหนเดียวตายก็หนเดียวสู้มันพวกเรา แม้กระทั่งนิยายยังช่วยส่งเสริมแนวความคิดพระเก๊ทางอ้อม นักอ่านที่ศรัทธาในสำนวนการขีดเขียน พลอยเชื่อถือในตัวนักเขียน จึงเชื่อสนิทว่าคนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียว และสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเท่านั้นของจริงไม่มี ชั่วโมงเดียวกันพระจริงที่เป็นนักปฏิบัติส่วนใหญ่จาริกธุดงค์อยู่ตามป่าเขาเถื่อนถ้ำ เมื่อออกจากป่าเพื่อบิณฑบาตโปรดญาติโยม รู้ข่าวความรุ่งเรืองของอสัจธรรมแล้ว ท่านได้แต่นึกสลดสังเวชใจ เนื่องจากท่านไม่มีแนวร่วมหรือเครื่องมือทันสมัยเผยแพร่ธรรมะ วิธีที่ดีที่สุดเท่าที่พอกระทำได้แบบพระป่าคือ ขึ้นธรรมาสน์เทศชี้แนะบอกด้วยปากเปล่าครั้งละไม่กี่ชั่วโมง ยากนักที่จะลบล้างความเชื่อผิดๆของชาวบ้านให้กลายเป็นถูกได้ในเวลาสั้น ที่สำคัญคือความเชื่อผิดๆนี้กลายเป็นหนังสือวิชาการในโรงเรียน ครูบาอาจารย์สอนสั่งศิษย์ให้จดจำฝังหัวไปเสียแล้ว แต่พระจริงก็ต้องพยายามแก้ไขต่อไป เพื่อกอบกู้ความถูกต้องให้แก่พระศาสนา ด้วยท่านทราบดีว่าการปฏิเสธความมีอยู่จริงของสวรรค์และนรกมีอันตรายต่อชนชาวโลกยิ่งนัก ญาติโยมจะสร้างความดีไปเพื่ออะไร ถ้าไม่มีผลกรรมความดีตอบสนอง พระสงฆ์องค์เณรปฏิบัติธรรมไปก็สูญเปล่า ในเมื่อเกิดหนเดียวตายหนเดียว และตายแล้วสูญไปเลย คนชั่วสบายกว่าใครเพื่อน ขอแค่รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง พ้นหูพ้นตาผู้รักษากฎหมายได้เท่านั้น คนชั่วจะโกงกินต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านยังไงก็ทำได้ไม่ต้องกังวล ชาตินี้ขอสุขสบายชาติเดียวพอ ตายแล้วก็สูญสลายเป็นอากาศ ไม่ต้องกลัวตกนรกหมกไหม แนวคิดของพระเก๊จึงเป็นแนวคิดของพญามารอย่างแท้จริง วิธีชำระล้างความเชื่อผิดๆพระจริงต้องอาศัยฤทธิ์อภิญญาเป็นเครื่องมือจูงใจชาวบ้านที่หลงผิด ให้บังเกิดความเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์เสียก่อน ความเลื่อมใสจะมาพร้อมกับความเชื่อถือ เมื่อเชื่อถือในพระจริงสนิทใจดีแล้ว ท่านขึ้นธรรมาเทศอบรมสอนสั่งเช่นไร คำสอนนั้นจะมีผลปรากฏเป็นความคล้อยตาม ยอมรับในพระสัจธรรมอันแท้จริงของศาสนา ระยะแรกที่หลวงปู่ยีปัญญาภาโร จำพรรษาอยู่บนกุฏิที่วัดดงตาก้อนทอง ชาวบ้านร้านตลาดวางท่านไว้ในบทหลวงตาผู้แก่เฒ่าเหล่าชรา หลักธรรมคำสอนที่ออกจากปากท่านไม่ต่างอะไรกับลมพัดชายทุ่ง เข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา พบเจอก็พนมมืออภิวาทวันทาไปกันแกน ไม่เคารพไม่เลื่อมใส เพราะเวลานั้น ชาวบ้านบางส่วนเริ่มมองไม่เห็นคุณค่าของศาสนา พระสอนให้ทำดีก็ไม่รู้จะเชื่อไปเพื่ออะไร สิ่งที่คนชนบทสมัยก่อนเชื่อถือคือคาถาอาคม มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เชื่อในหลักธรรม พระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้รับการยกย่องต้องเข้มขลัง ในรหัสวิชาไสยเวทวิทยาคม ซึ่งพระผู้เฒ่าผู้แก่อย่างหลวงปู่ ไม่มีความเข้มขลังใดทั้งสิ้น อยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัด พิศวงที่ได้เห็นหลวงปู่ยีลงมือทำคันกั้นน้ำบนลานดินหน้าโบสถ์ เริ่มทำตั้งแต่เช้ามืดทีเดียว รุ่งสางสว่างแจ้ง พื้นที่ประมาณ100 ตารางวา กลายเป็นท้องนามีน้ำขังเต็มเปี่ยม ยิ่งไปกว่านั้น หลวงปู่ผู้ชราอายุเป็น100 ปี ยังนำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาหว่าน ชาวบ้านถามว่าทำอะไร ท่านก็ว่า ทำนาไงล่ะ ชาวบ้านทักท้วงว่าดินหน้าโบสถ์แข็งเป็นหิน และไม่ใช่ที่ที่พระจะมาทำนา ท่านก็หัวเราะอารมณ์ดีตอบว่า เวลานี้ข้าวยากหมากแพง ถ้าช่วยญาติโยมทำนาจะได้มีข้าวหุงกินและตักบาตรทำบุญ เย็นนี้ก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว ถ้าโยมอยากได้ข้าวเปลือกไปหุงกินละก็ บายแก่ๆเตรียมเคี้ยวมาเกี่ยวข้าวได้เลยเนอะ ชาวบ้านพากันหัวเราะขบขัน เข้าใจว่าพระแก่องค์นี้ถ้าจะแก่จนสติเลอะเลือน มีอย่างที่ไหนทำนาหน้าโบสถ์ ทำเช้าชั่วเย็นเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แต่ก็รับปากแบบขันๆว่า เย็นนี้จะรีบมาเกี่ยวข้าว ถ้าได้ข้าวเปลือกจริงๆจะรีบเอาไปใส่ครกตำ พรุ่งนี้เช้ามืดจะหุงไปรอตักบาตรทำบุญกับท่าน ตกเย็นชาวบ้านมาตามนัดถึงกับตกตะลึงพึงเพริด แทบไม่เชื่อสายตา ท้องนาหน้าโบสถ์ซึ่งเจิ่งนองด้วยน้ำในตอนเช้า ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ที่นา100 ตารางวามีต้นข้าวสูงท่วมเอวตกรวงทุกต้น คะเนผลผลิตดูแล้วได้ข้าวอย่างงามหลายถัง พวกชาวบ้านเลยต้องลงแรงเกี่ยวข้าวด้วยความอัศจรรย์ใจ จับดูต้นข้าวก็เป็นต้นข้าวจริง นำกลับไปบ้านแล้วเอาข้าวทั้งหมดใส่ครกตำเป็นข้าวสารหุงกินได้จริงๆลองเอาไปให้เพื่อนบ้านกินดูก็อิ่มหนำสำราญทั่วหน้า ไม่ใช่ข้าวที่เกิดขึ้นจากวิชาเล่นกลมายาสาไถใดๆอภินิหารนี้สร้างความเลื่อมใสให้เกิดกับชาวบ้านดงตาก้อนทองทุกหลังคาเรือน พวกเขาถือว่าใครก็ตามที่ปลูกข้าวให้เก็บเกี่ยวได้ในวันเดียวคือผู้วิเศษเราดีๆนี่เอง ขณะที่กิตติศัพท์ของหลวงปู่ยีปัญญาพาโรลงมือทำนาหน้าโบสถ์ เริ่มขจรกระจายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านที่ทำประมงตามแม่น้ำลำคลอง ก็มีเรื่องแปลกๆมาเล่าสู่กันในหมู่ญาติพี่น้อง ชาวประมงน้ำจืดเล่าว่า ตอนเช้าตรู่กำลังแจวเรือหาทำเลทอดแหหาปลา พอเงยหน้าขึ้นก็แลเห็นพระผู้เฒ่าห่มจีวรสีกลัก ก้าวเดินมายังริมตลิ่ง ท่าทีเหมือนต้องการไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านฝั่งตรงข้าม เขาเตรียมจะวาดหัวเรือไปรับท่านในเดี๋ยวนั้น แต่พระผู้เฒ่าก้าวลงจากตลิ่ง แล้วเดินไปบนผิวน้ำเหมือนเดินไปตามถนน เผลอแผลบเดียวแท้ๆข้ามคลองไปขึ้นฝั่งขโนนเรียบร้อย จำได้แม่นว่าเป็นพระแก่รูปร่างผอมแกร่งเกร็งผิวคล้ำตาดุ เคยเห็นพระองค์นี้ที่วัดดงตาก้อนทอง จะใช่พระที่ชื่อหลวงปู่ยีหรือเปล่าหนอ เก็บความสงสัยได้ไม่นาน ชาวประมงกับญาติสนิทมิตรสหาย ตกลงชวนกันไปดูให้รู้แน่ที่วัด ครั้นพบเจอพระผู้เฒ่าในวันนั้น ชาวประมงจำได้ทันที พระอุ้มบาทเดินบนน้ำข้ามคลอง คือพระที่มีกิตติศัพท์ว่าปลูกข้าวหน้าโบสถ์เกี่ยวได้ในวันเดียว ชาวบ้านคณะนั้น รีบเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ยีด้วยความเคารพสูงสุด เพราะปู่ย่าตาทวดพูดกรอกหูมาตั้งแต่พวกเขายังเป็นเด็กอายุน้อยว่า มีแต่พระแท้พระจริงเท่านั้นถึงจะมีฤทธิ์อภิญญา บังคับร่างกายให้เบาเท่าขนนก เดินย่ำไปบนผิวน้ำได้ เสียงร่ำลือดังอยู่นอกกำแพงวัดระยะหนึ่ง ก่อนจะย้อนกลับมาดังขึ้นจากปากเด็กวัดที่เห็นกับตาตัวเองว่า หลวงปู่ผู้เฒ่าถือคันเบ็ดมาโผล่ที่หน้าต่างกุฏิ ซึ่งมีต้นชมพู่ขึ้นงอกงามกิ่งใบดก หลวงปู่ตวัดสายเบ็ดผลุบหายไปในพุ่มใบต้นชมพู่ ท่าทีเหมือนตกปลาในลำคลอง ชั่วประเดี๋ยวเดียวมีปลาดุกปลาช่อนติดเบ็ดดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวมากมายหลายสิบตัว ได้ปลาจากต้นไม้เต็มกระป๋องน้ำแล้ว กวักมือเรียกเด็กวัดที่มุงดูให้ขึ้นมาบนกุฏิเอาปลาไปต้มผัดแกงทอดกิน ปลาทั้งหมดเชือดเสร็จมีเลือดสาดแดงจริงๆ ต้มผัดแกงทอดกินก็อิ่มแปร่ไปเลย ที่เหลือกินจะกลายเป็นใบชมพู่ตามเดิม หลังจากนั้นเด็กวัดที่เคยดื้อดึงเปลี่ยนเป็นคนสุภาพเรียบร้อย รักเคารพหลวงปู่ยีเหมือนพ่อของตนเอง เพราะศรัทธาในอภินิหารของท่าน แต่เสียงร่ำลือของเด็กวัดมีคนเชื่อไม่ค่อยมาก ด้วยเหลือวิสัยที่ใครจะเชื่อเรื่องตกปลาบนต้นไม้ แถมเอาปลาไปต้มแกงกินได้ ประมาณว่าเด็กวัดคุยโตโอ้อวดอภินิหารพระที่วัดตัวเองเกินจริงหรือเปล่า เด็กวัดเลยชวนชาวบ้านที่ไม่เชื่อให้มาที่กุฏิ กราบไหว้วิงวอนหลวงปู่ให้ช่วยแสดงการตกปลาอันพิสดารให้ชาวบ้านดูอีกสักครั้ง หลวงปู่หัวเราะอารมณ์ดีแต่ไม่แสดง ถึงกระนั้น พวกชาวบ้านมาแล้วไม่เสียเวลาเปล่า เพราะท่านมีเมตตาจิต ให้เขาไปเด็ดใบไม้สีเขียวมา 3-4 ใบ รับใบไม้จากชาวบ้านแล้วกำไว้ชั่วอึดใจเดียว พอแบมือให้ดู ใบไม้กลายเป็นธนบัตรใบละ20 บาทใหม่เอี่ยม 3-4 ใบ ส่งให้ชาวบ้านเก็บเข้ากระเป๋าเป็นเงินขวัญถุงคนละใบ แบงค์20 บาทสมัยนั้นใบใหญ่สีเขียว เงินขวัญถุงที่เก็บติดกระเป๋า จะคงความเป็นธนบัตรใบละ20 บาทตลอดกาล ไม่ย้อนคืนเป็นใบไม้อีกเลย และเป็นธนบัตรนำโชคมาสู่ผู้เป็นเจ้าของ มีเมตตามหานิยมทำมาค้าขึ้น แต่หลวงปู่เสกให้ชาวบ้านกลุ่มนั้นกลุ่มเดียวไม่เสกให้ใครอื่นอีก ความโด่งดังที่เลื่องลือไปไกลทั่วบ้านทั่วเมือง เห็นจะเป็นในคราวที่มีศรัทธาญาติโยมต่างถิ่น เดินทางมากราบนมัสการหลวงปู่ยี ยกขโยงมาหลายคันรถจำนวนเป็นร้อยๆคน เหลือกำลังที่ทางวัดจะหาอะไรมาเลี้ยงดูตามธรรมเนียม หลวงปู่จึงประกอบอาหารเลี้ยงเอง โดยใช้หม้อข้าวใบเล็กๆ2 ใบ ซึ่งสมัยนั้นแถบถิ่นชนบทใช้หม้อดิน หุงข้าวใบหนึ่งต้มแกงใบหนึ่ง กุ้งหอยปูปลาที่ใช้ต้มแกงเสกขึ้นจากใบไม้ แต่ว่าหม้อข้าวหม้อแกงเล็กๆเลี้ยงคนคนเดียวก็น่าจะหมดเกลี้ยงแล้ว แต่เอาเข้าจริงคนเป็นร้อยอิ่มพุงกางไปตามๆกัน ข้าวและแกงไม่หมดไม่พร่อง ข้าวในหม้อยังเต็มเปี่ยมควันร้อนกรุ่น ส่วนกุ้งหอยปูปลาที่เหลือในหม้อแกงกลายเป็นใบไม้ตามเดิม เรื่องนี้ญาติโยมที่มาจากต่างถิ่นเห็นเหมือนกันหมด และอิ่มแปร่ไม่ผิดอะไรกับกินข้าวปลาอาหารจริงๆ ทุกคนตื่นเต้นอัศจรรย์ใจจนขนลุกซู่ กราบนมัสการลาท่านกลับถึงที่พักอาศัยแล้ว ร่ำลือกันไปทั่วทุกหัวระแหง ใครที่ยังไม่เคยพบเจออภินิหารด้วยตาตัวเอง ก็เกิดแรงบันดาลใจอยากพบเห็นสักครั้งในชีวิต เพราะใช่ว่าหลวงปู่จะแสดงฤทธิ์อภิญญาอย่างเดียว พระธรรมคำสอนที่เมตตาเทศโปรดก็กินใจความละเอียดลึกซึ้ง ไม่ผิดอะไรกับปราชญ์ในทางธรรม โดยสอนให้เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อกฎแห่งกรรม ใครทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว และสวรรค์นรกมีจริง เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งเหมือนมิติซ้อนมิติอยู่กับโลกของเรานี่แหละ มีไว้เป็นบำเหน็จรางวัลทั้งความดีความชั่ว ใครทำดีมากๆมีสิทธิ์ได้ไปเสวยสุขบนสวรรค์นับร้อยๆปี ใครทำชั่วสุดๆก็มีสิทธิ์ลงนรกตกอเวจีนานจนลืมโลก สำหรับเรื่องอัศจรรย์ที่ชาวบ้านพบเห็นอยู่เสมอได้แก่ ล่องหนหายตัวในพริบตา โดยไม่ต้องอาศัยที่กำบังใดๆก่อนจะล่องหน อยู่ในที่โล่งแจ้งสว่างๆท่ามกลางผู้คนจำนวนมากก็หายตัวได้ ญาติโยมในบริเวณนั้นงุนงงไม่รู้ว่าจู่ๆท่านหายวับไปได้อย่างไร อภินิหารที่แสดงเป็นประจำอีกอย่างคือ การแยกร่างเดียวออกเป็นหลายร่าง ร่างเดิมนั่งสนทนาธรรมกับญาติโยมชาวบ้านย่านวัดดงตาก้อนทองไม่ได้ลุกไปไหนเลย แต่เวลาเดียวกันมีญาติโยมอีกหลายตำบล ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ต่างยืนยันว่า วันและเวลาเดียวกันนั้น หลวงปู่ยีกำลังเทศโปรดพวกเขาเสียงดังฟังชัด ทุกอย่างที่เห็นคือหลวงปู่จริงๆ ไม่ใช่ภาพลวงตาหรือร่างเนรมิต ครั้นกราบนมัสการไตร่ถามเอาความจริง ท่านก็ยิ้มเมตตาพูดคุยเรื่องอื่นๆ ไม่ช่วยอธิบายให้ญาติโยมหายคลางแคลงสงสัย และที่สุดของความแปลกประหลาดมหัศจรรย์คือ การบันดาลให้รูปปูนปั้นแม่พระธรณีบีบมวยผม ซึ่งประดิษฐานอยู่หน้าวัดดงตาก้อนทองมีน้ำใสสะอาดพวยพุ่งออกมาจากมวยผมได้จริงๆ ทั้งที่รูปปูนปั้นแม่พระธรณีเป็นแท่งทึบตัน ไม่มีท่อน้ำพุซ่อนเร้นอยู่ที่ใดทั้งสิ้น น้ำที่หลั่งไหลออกมาจากมวยผมเย็นฉ่ำจืดสนิทเหมือนน้ำฝน มีกลิ่นหอมจางๆ ดื่มแล้วมีรสชาติดีกว่าน้ำฝนหรือน้ำประปา อาคันตุกะต่างถิ่นที่เพิ่งมาเยี่ยมเยือน หากสงสัยท่านจะบันดาลให้ดูเป็นขวัญตาได้เสมอทุกเมื่อ กิตติศัพท์ฤทธาภินิหารจึงทวีความเลื่องลือไปทั่วทิศานุทิศ กระทั่งรู้ถึงหูสื่อมวลชนในเมืองหลวง มีหนังสือพิมพ์รายปักษ์ที่เจาะข่าวลี้ลับพิสดารโดยเฉพาะ เดินทางมาทำข่าวของหลวงปู่แล้วตีพิมพ์ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ด้วยเป็นข่าวเหนืออภินิหารใดที่คนกรุงเทพเคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ขณะเดียวกันกิตติคุณความมหามหัศจรรย์ของท่านไปกระทบใจสื่อหัวใหม่ไฟแรง เชื่อในหลักการทางวิทยาศาสตร์เหนืออื่นใด สื่อเหล่านั้นรวมหัวประโคมข่าวโจมตีหลวงปู่ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ว่า หลวงปู่ยีปัญญาภาโรเล่นกลใช้มายาสาไถหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน เพื่อหวังกอบโกยปัจจัยเข้ากระเป๋า รวมถึงให้ร้ายถึงขั้นท่านเป็นผีบุญ สั่นคลอนเสถียรภาพคณะรัฐบาล ผลจากการถูกโจมตีของสื่อมิจฉาทิฐิ เป็นเหตุให้หลวงปู่ยีต้องคดีอธิกรณ์ ถูกบังคับให้สึกออกไปนุ่งขาวห่มขาว แต่ด้วยพระเมตตาและพระปัญญาของสมเด็จพระสังฆราชสมัยนั้น คือ สมเด็จพระอริยวงศาคตยานหรือจวนอุฏฐายีมหาเถระ ทรงมีพระบัญชาให้พระราชมุนีหรือเจ้าคุณโฮมโสภโนแห่งวัดปทุมวนารามกรุงเทพ ไปดำเนินการแก้ไขเหตุการณ์ให้บริสุทธิ์ถูกต้อง ท่านเจ้าคุณโฮมโสภโน เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานองค์สำคัญ มีความรอบรู้แตกฉานทั้งสมถะและวิปัสสนาวิธี ชำนาญในการท่องธุดงค์แสวงวิเวกไปในภูมิประเทศเขตอันตราย และยังใกล้ชิดสนิทแน่นกับหลวงปู่ยีปัญญาภโร ได้รับการถ่ายทอดวิชาลึกลับมหัศจรรย์ ด้านฤทธิอภิญญาจากหลวงปู่ยีนับไม่ถ้วนวิชา เอ่ยถึงชื่อท่านเจ้าคุณโฮมแห่งวัดปทุมวนารามแล้ว ย่อมเป็นที่รู้จักมักคุ้นดี และได้การยอมรับนับถือจากพระป่าธุดงค์กรรมฐาน ในสายกองทัพธรรมขององค์บรมอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเสมอมา ทั้งนี้เพราะหลวงปู่มั่นเคยจำพรรษาที่วัดปทุมวนารามมาก่อน พระกรรมฐานองค์สำคัญก็เคยแวะพำนักที่วัดนี้ไม่ขาดสาย ถึงเทศกาลออกพรรษาทุกปี เจ้าคุณโฮมจะออกธุดงค์ไปในต่างจังหวัด พักเจริญภาวนาตามป่าช้าผีดุ และเถื่อนถ้ำชะเงื่อนผาอันน่าหวาดเสียว สำหรับในกรุงเทพ ท่านชอบไปนั่งกรรมฐานในป่าช้าวัดดอนอยู่เสมอ เพื่อโปรดวิญญาณชั้นต่ำที่ถูกกฎแห่งกรรมจองจำไว้ในป่าช้า นอกจากนั้นท่านเจ้าคุณโฮม ยังเป็นผู้ใฝ่หาค้นคว้าวิชาความรู้แปลกใหม่ สะสมวิชาต่างๆไว้มาก เพื่อสงเคราะห์ศรัทธาญาติโยม เป็นต้นว่าวิชาโอสถสมุนไพรไทย ที่สามารถบำบัดเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ตลอดจนไสยเวทวิทยาคมฝ่ายโลกีสมาธิ อิทธิโยคะประสิทธิ์ วิชาเช่นว่านี้ไม่เกี่ยวกับมรรคผลนิพพาน เพียงแต่เกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลืออนุเคราะห์ชาวบ้านร้านตลาด ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัย และเจริญด้วยลาภยศธนสารสมบัติตามสมมุติบัญญัติเท่านั้น รวมความว่าท่านเจ้าคุณโฮมโสภโนแตกฉานทั้งคดีโลกคดีธรรม สามารถดำเนินการไต่สวนข้ออธิกรณ์ได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แก้ไขเหตุการณ์ร้ายที่วัดดงตาก้อนทองอย่างละมุนละม่อม ทำให้หลวงปู่ยีปัญญพโรเป็นผู้หมดจดสะอาดพ้นมลทิน หลุดพ้นจากอธิกรณ์อย่างสิ้นเชิง สมเด็จพระสังฆราชจึงทรงพระเมตตา อนุญาตให้หลวงปู่ยีอุปสมบทใหม่อีกครั้ง และแปรยติเป็นภิกษุในคณะธรรมยุตนิกาย อันเป็นผลสืบเนื่องให้เวลาต่อมา วัดดงตาก้อนทองได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาฝั่งลูกนิมิต ในปีพุทธศักราช 2513 ส่วนพวกสื่อหัวใหม่ที่ประนามท่านเสียให้หาย ต่างมีอันเป็นไปแพ้ภัยตัวเองตามกรรมวิบาก ที่ตายไปอย่างปัจจุบันทันด่วนก็มี ที่ยังอยู่แต่เป็นโรคร้ายเรื้อรัง ทุกทรมานรอวันตายก็มาก คำถามคือ หลวงปู่ท่านทำสิ่งใดกระทบใจสื่อมิจฉาทิฏฐิกันแน่ ตอบได้ว่า ท่านทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ด้วยพลังจิต ใช้ศักยภาพจิตที่เป็นทิพย์ แปรเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้เป็นไปดั่งใจของท่านอย่างง่ายดายเหมือนเนรมิต คนที่เชื่อจะศรัทธาฝังใจ ใครที่ไม่เชื่อจะแค้นฝังหุ่น ด้วยคิดเองตามประสามีโมหะครอบงำใจว่า พฤติกรรมของท่านเป็นอย่างเดียวกับนักต้มตุ๋นมนุษย์ แต่จะต้มแบบไหนด้วยวิธีใด พวกมิจฉาทิฏฐิเองก็หาถ้อยคำมาอธิบายไม่ถูก มันจะถูกไปได้อย่างไรกันล่ะ ในเมื่อหลวงปู่ยี สามารถตัดกระดาษขาวๆให้กว้างยาวเท่าแบงค์ แล้วเสกให้กลายเป็นธนบัตรใบละ100เพื่อแจกญาติโยมชาวบ้านให้เก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง การหยิบยื่นเงินสด100ออกจากมือสู่กระเป๋าผู้อื่น ถ้าเรียกว่าหลอกลวงสร้างความร่ำรวย ความร่ำรวยนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับท่านสักครั้งเดียว อภินิหารที่อยู่ในความทรงจำ ส่วนมากจะเป็นการมอบแก้วแหวนเงินทองให้ญาติโยมทั้งสิ้น อาทิเช่น เสกข้าวสารเต็มบาทให้กลายเป็นเมล็ดข้าวสารทองคำหมดทั้งบาท เพื่อแจกให้ศิษยานุศิษย์เก็บไว้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันอันตรายต่างๆและเป็นเมตตามหานิยมด้วย ยืดเหรียญบาทโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 ให้ยาวยืดได้เหมือนตังเม แล้วเสกให้กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ 100% หรือถ้าเผอิญพบเจอผู้มีวาสนา หลวงปู่จะสั่งเขาให้หยิบก้อนดินขึ้นมา ใครมีวาสนามากจะหยิบก้อนดินใหญ่ถนัดใจ ถ้าวาสนาน้อยจะหยิบดินก้อนเล็ก แต่ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ท่านจะรับเอามาเสกเป่าพรวดเดียว ดินก้อนนั้นจะเปลี่ยนสภาพเป็นทองคำทั้งก้อน ผู้มีวาสนาสามารถนำไปให้ร้านทองตรวจพิสูจน์ได้ทันที เถ้าแก่ร้านทองยืนยันว่าเป็นทองคำแท้น้ำหนักหลายสิบบาท หลวงปู่ยีเองก็ยืนยันแข็งแรงว่า วัตถุธาตุใดที่ท่านเสกให้เป็นทองคำแล้ว จะมีประสิทธิภาพเป็นทองคำอยู่ได้นานถึง600 ปี พ้นจากเวลาที่กำหนดจะคืนสู่สภาพเดิม ท่านกระทำสิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้ได้อย่างไร ตอบว่าทำได้ด้วยพลังจิต ใช้จิตที่บรรลุถึงฌานสมาบัติชั้นสูง เปลี่ยนอะตอมวัตถุสิ่งของธรรมดาให้กลายเป็นทองคำในชั่วพริบตาเดียว ยิ่งกว่านั้นก็ทำได้ เช่นใช้วาจาสิทธิ์สั่งให้ผู้ใดผู้หนึ่งมีโชคมีลาภได้ทรัพย์สินเงินทองได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือรอดพ้นภัยพิบัติต่างๆจากร้ายกลายเป็นดี วาจาสิทธิ์จะเกิดขึ้น ในผู้ที่มีวาจาสัตย์ตลอดเวลาอันยาวนานหลายสิบปี พลังอำนาจของวาจาสัตย์ไม่เคยพูดโป้ปดใดๆแม้สักคำเดียว จะบันดาลดลให้เกิดเป็นวาจาสิทธิ์ได้อย่างลึกลับ วาจาสิทธิ์อันแสนมหัศจรรย์ ที่ท่านเคยแสดงให้ลูกศิษย์ดูคือ หยิบปลาช่อนตากแห้ง
ที่ผ่าออกเป็นริ้วๆ
โยนลงคลอง แล้วใช้วาจาสิทธิ์สั่งปลาตากแห้ง ให้กลายเป็นปลาช่อนมีชีวิตหลายสิบตัว แหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างแจ่มใสร่าเริงกับชีวิตใหม่ของมัน ปลาช่อนเกิดใหม่เหล่านี้โตเป็นปลาตัวใหญ่ไม่ใช่ปลาลูกครอกที่บังเอิญมาว่ายเล่นอยู่แถวนั้น วาจาสิทธิ์เรียกพระเครื่องสำคัญสำคัญจากอากาศก็เรียกได้ ศิษย์คนใดอยากได้พระเครื่องของหลวงปู่หลวงพ่อ ที่ผู้คนเชื่อถือในความเข้มขลังก็สามารถเรียกจากอากาศแจกให้ลูกศิษย์นำไปบูชา อภินิหารขั้นสุดยอดในสายตาของสานุศิษย์ เห็นจะเป็นการใช้ตาทิพย์เพ่งดูขุมทรัพย์ใต้ดิน ถ้าเผอิญผ่านไปในที่ที่มีทรัพย์แก้วแหวนเงินทองฝังดิน ไม่ว่าจะอยู่ลึกปานใด สามารถชี้ตำแหน่งที่ตั้งของขุมทรัพย์ให้ศิษย์ไปขุดหาเอาเอง ฤทธิอภิญญาของหลวงปู่ยีปัญญาภาโร ใช่แต่จะเป็นที่เคารพนับถือของมนุษย์ด้วยกัน แม้แต่เทวดาก็เคารพเลื่อมใส วันดีคืนดีนึกครึ้มใจขึ้นมา ท่านจะนำบาตรไปแขวนไว้กับกิ่งไม้ เพื่อบิณฑบาตข้าวทิพย์จากรุกขเทวดา ได้ข้าวทิพย์ร้อนควันกรุ่นหอมฟุ้งเต็มบาตร แบ่งเป็นข้าวสวยข้าวผสมงาและข้าวผสมถั่ว สำหรับญาติโยมผู้เดือดร้อนด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงเพียงใด หลวงปู่ สามารถใช้พลังจิตตานุภาพรักษาให้หายขาดได้ในพริบตาเดียว กลับถึงบ้านแล้วโรคจะไม่ย้อนมากำเริบอีกอย่างแน่นอน สมัยนั้นมีผู้ป่วยพ้นทุกข์พ้นร้อนจากการรักษาของท่านนับไม่ถ้วนราย เพราะจิตที่ฝึกมาดีแล้วบรรลุฌานสมาบัติสูง เป็นตัวเร่งให้เกิดฤทธิ์อภิญญา คือมีฤทธิ์และแสดงฤทธิ์ได้สารพัดอย่าง แต่ก่อนจะทำการรักษา ท่านจะพิจารณาดูว่าขัดกับกฎแห่งกรรมหรือเปล่า ถ้าเป็นโรคที่เกิดจากวิบากกรรมจะงดไม่รับรักษาให้ ช่วงปัจฉิมวัย บุคคลสำคัญในคณะรัฐบาลสมัยนั้น อาทิเช่นนายสัญญาธรรมศักดิ์และคณะ เคยไปสังเกตการถึงวัดดงตาก้อนทองให้เห็นกับตาตัวเองว่า ท่านเป็นพระจริงหรือพระเก๊หลอกลวงประชาชน เมื่อไปถึงได้ร้องขอกับท่าน ช่วยแสดงอภินิหารอะไรสักอย่างให้เห็นเป็นบุญตา หลวงปู่ยีให้คนในคณะรัฐบาลออกไปหาซื้อผ้า ความกว้างยาวประมาณผ้าเช็ดหน้าสีใดก็ได้ คละสีก็ไม่มีปัญหา จำนวนมากกี่ร้อยกี่พันผืนก็ให้ซื้อมากองรวมกันในโบสถ์ ท่านเอามือตบลงไปที่ผืนผ้าบนสุดทีเดียว ผ้าทุกผืนเปลี่ยนเป็นผ้ายันสีเดียวกันหมด ต่อหน้าต่อตานายสัญญาธรรมศักดิ์ ทำเอาคณะรัฐบุรุษตะลึงพึงเพริดปากอ้าตาค้าง เมื่อประจักษ์ถึงความมหัศจรรย์ นอกจากนั้น ผ้ายันของท่านทุกผืนยังมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอกัน ใครได้ไว้พกติดกระเป๋าเสื้อ จะปลอดจากสัพพยันอันตรายทั้งปวง มีอำนาจสูงทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม รวมทั้งมีความวิเศษอื่นๆครอบจักรวาล กลับจากวัดดงตาก้อนทอง นายสัญญาธรรมศักดิ์รายงานให้คณะรัฐบาลทราบตามความเป็นจริงอันมหัศจรรย์ ต่อมาภายหลัง บุคคลสำคัญในคณะรัฐบาลที่ยังไม่เคยมากราบนมัสการท่าน จะแอบย่องมาทีละคนสองคน และได้รับของดีวิเศษจากมือหลวงปู่โดยทั่วท้วน